ไปดูเรื่องของความคืบหน้ากรณีนักเที่ยวสาวชาวจีน ซึ่งเสียชีวิตภายในน้ำตกโตนงาช้างของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ล่าสุดทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวค่ะ ได้มีการร่วมประชุมกับชุดปราบปรามนะคะ ทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ในการร่วมกันหาความจริงกรณีนักเที่ยวสาวชาวจีนเสียชีวิต แล้วก็มีการตั้ง 3 ประเด็นค่ะในการเสียชีวิตคืออัตถวิบากกรรม อุบัติเหตุหรือฆาตกรรม ความคืบหน้าการสืบสวนคลี่คลายคดีการตายปริศนาค่ะของนักเที่ยวสาวชาวจีนวัย 28 ปี ที่พบภายในแอ่งน้ำชั้นหนึ่งของน้ำตกโตนงาช้าง ซึ่งพบพิรุธหลายอย่างที่มีเงื่อนงำว่าอาจจะถูกฆาตกรรม ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเครื่องใช้ส่วนตัวที่ถูกทิ้งไว้ในถังขยะ ซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือที่ถูกถอดออก และพาสปอร์ตที่ถูกฉีกทิ้ง และก็ยังมีการเชิญตัวชายชาวจีนอายุ 36 ปี ซึ่งต้องสงสัยนะคะว่ามีความสัมพันธ์กับผู้ตาย และในวันเกิดเหตุก็ยังเดินทางไปเที่ยวที่น้ำตกโตนงาช้างมาสอบสวนด้วย แต่ยังคงให้การปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้นะคะที่สถานีตำรวจภูธรท่องเที่ยวหาดใหญ่กองกำกับการ 3 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวค่ะทางด้านพันตำรวจโทเขมรินทร์พิสมัยหัวหน้าชุดศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะซึ่งทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานได้ส่งมาคลี่คลายคดีนี้ได้มีการร่วมประชุมกับตำรวจชุดสืบสวนทั้งของตำรวจท่องเที่ยวโรงพักทุ่งตำเสาโรงพักหาดใหญ่และก็ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาค่ะเพื่อร่วมกันสรุปภาพรวมของคดีทั้งหมดและวางแนวทางการสืบสวนสอบสวนของคดีนี้นะคะ ซึ่งหลังการประชุมซึ่งใช้เวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะทางด้านพันตำรวจโทเขมรินทร์พิสมัยหัวหน้าชุดศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยกับสื่อมวลชนค่ะว่าขณะนี้ยังไม่สามารถชี้ชัดถึงสาเหตุของการเสียชีวิตได้และยังอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อให้ความจริงกระจ่างว่าสุดท้ายแล้วเกิดขึ้นจากอัตวิบากกรรมอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมและกำลังประสานงานกับญาติที่ประเทศจีนเดินทางมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะส่วนผู้ต้องสงสัยชาวจีนที่เชิญตัวมาสอบสวนก็มาด้วยความสมัครใจและก็ยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ส่วนคำให้การจะพูดความจริงหรือไม่นั้นเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่จะต้องพิสูจน์และยังไม่มีการควบคุมตัวหรือแจ้งข้อหาแต่อย่างใดค่ะ ส่วนกรณีที่มีการเดินทางออกนอกประเทศไปแล้วนะคะแต่มีพยานหลักฐานชี้ชัดว่าผิดและถูกออกหมายจับก็ตำรวจบอกว่าสามารถจะประสานงานให้นำตัวผู้ต้องหากลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยได้ ในส่วนของผู้ต้องสงสัยรายนี้ค่ะตำรวจบอกว่าได้มีการนำตัวไปพิมพ์ลายนิ้วมือและนิ้วเท้าเพื่อนำไปตรวจพิสูจน์ค่ะว่าตรงกับลายนิ้วมือแฝงที่อยู่บนพาสปอร์ตของผู้ตายหรือไม่รวมทั้งรอยเท้าในที่เกิดเหตุซึ่งผู้ต้องสงสัยรายนี้ก็ยินยอมให้เจ้าที่ดำเนินการทุกอย่างแต่โดยดีแต่ยังมีท่าทีสงบนิ่งหน้าตาเรียบเฉยค่ะตำรวจบอกว่าไม่มีการส่อแววพิรุธหรือวิตกต่อกรณีที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดค่ะ